ถือว่าสองเมตรเนาะ สองขอลงไปเป็น
อีกเม็ดหนึ่ง
เป็นสี่นะ รวมเบิดเนาะ
ห้าร้อยปลาย
ไวดีดอเพิ่นก็ได้
ร้อยปลายปลายมันเอามาแถมบ่
บ่
แต่ว่าเอาปลายมันมาแถม ก็ดีแล้วซั่นดอก
เฮาบ่ได้เอา
เอามาแตก สามลัง
น้องเมย์ ขุดลงไปขุดละปานลงไปจะหน่อยมีให้ให้ทองให้เงินเด้ค่ะ
<laughs> คุณลงไปยังขาขึ้นมาบ่ได้แล้วบัดนี้
<laughs> บ่ กับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาที่ บ้านน้องเมย์น้องไม้คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็สิมารอบบ่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็พุ่นละ ไปหาทางน้องน้อยเพิ่นเนาะแต่ว่าบ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยอ่าเดินทางมาที่บ้านน้องเมย์น้องไม้คือเก่าคือเดิมเนาะ อ่ามาดิมาหัวนำน้องเพิ่นคือเก่า ก็มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานน้องเพิ่นบ่มื้อนี้เนาะถือว่า บ่ได้เฮ็ดเนาะพ่อพี่น้องเนาะคือสิเงียบๆพ่อพี่น้องเอ้ย โดยอาจังใดก็ไปลุ้นไปชมกันเลยเนาะพี่น้องว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเรือนน้องเมย์น้องไม้ฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย เก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะเดี๋ยวสาวนวลก็สิเข้าไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นขุดดินขุดดอนก่อนพุ อ่าสบายดีเด้อ
ดี
ขุดผู้เดียวบ่
แม่นแหละ
โอ้ เอ้าน้ำแดงไผเฮียอยู่พี่ <laughs> ฮะ
ก่อเอาไปจัก
โอ้
บ่บ่ได้เกาะ
อ่า
ก่อเอาบ่นี่ บ่
พอบ่
เฮ็ดเฮ็ดแบบไรสะนี่
ท่อ
โอ้เสโทเอา
ลูกท่อ
แต่ทางที่ดีก็เอาดีกว่าเนาะ
ก็ก็ดีคือกัน
ก่อบล็อกเนาะแต่ว่ามันสิเปลืองบล็อกหั้นแหละ
สิ้นเปลืองแน่แล้วก็เสียเวลาอีก
แม่น แม่น
ได้ได้
พอก็ตั้งได้เลย
โอ้คือคักแท้อันนี้เนาะคุ้มนี่บ่มีดินมีแห่เลยอันนี้
คักอีหลีดินน่ะเนาะ
โอ้ยคักอะดีโล
เป็นดินดะ
ของน้ำน้องมีน้องไม้เนาะ
อืม
สบายดีเด้อเนาะ
เอาสบายดี
ลูกผู้เดียวบ่
บ่สบายปานใดเด้อเมื่อยแน่แล้วอะ
ยังไงยังบ่
ฮะ
อืม
สบายบ่ได้เฮ็ดกับพ่อแดด
<laughs>
อ๋อสาวนวลสบายดีสาวนวล
โดยโดยสบายดีให้สว่างเนาะ
อ่า ติดชายคักเด้เนาะ
มานำกันพ่อพี่น้องเอ้ยอืม
อืม
คักแฮงอะดีอันนี้ บ้านเราบ่ได้มีเด้แบบนี้
แม่น
ขุดลงไปหน่อยหนึ่งน่ะแม่นหินแห่
หินบ่
ดินเพิ่นงามเนาะ
อืมคักอะดีดออันนี้จังว่าดินดง
ดินดง
อืมปลูกผังก็คือสิงามเนาะ
อืม
ปลูกมันก็หัวใหญ่อันนี้
ดินแถวนี้เพิ่นซื้อเบิดแล้วบ่สาวนวลนี่คือมาหลายตอนแท้
ก็ยังอยู่ใดมีบางส่วน
อ๋อ คันไผมีเงินพอมาซื้อไว้อยู่เนาะดินจัดสรร
บ่มีเงินนี่แหละสว่างเอ้ย
<laughs> คักอีหลีพี่น้องเอ้ยดินดินดงจำเนาะปลูกผักปลูกหยังคือสิงาม
ราคาสามสี่หมื่นเนาะ
แถวใน
เออ บนเรือนน้องเมย์นี่ก็จักมื้อจ้ะสาวนวลนี่บ่คือกว้างเติบเนาะ
สี่ห้าหมื่น
เออมันสอง
ห้าหมื่นห้า
มันเป็นจอมตอดนี่
อืม เป็นสองตอน
แม่น ซื้อตอนหนึ่งก็สี่หมื่น บัดนี้ซื้อเพิ่มอีกหมื่นห้าเด้ ดีเป็นห้าหมื่นห้า
อืม คักอยู่ได้ก็แถวนี้เนาะ
คักกว้าง
ใครก็มาซื้อหลาย
แบบนี้เนาะอันแบบนี้ห้าหมื่นบ่
แม่น
เออ
ห้าหมื่นห้าเด้สุดพู้เจ้าก็ได้
กว้างเติบห้าหมื่นห้า
แม่นแม่น ห้าหมื่นห้า
ป๊าคือว่าซื้อแถวบ้านเราบ่ได้เด้อนี่
บ่ได้บ่ได้ตกอยู่
เนาะ
ยังแพงอยู่เนาะแถวนั้นก็เนาะ
สามสี่แสนพู้นละ
อืมถ้าเป็นบ้านเรานี่เป็นแสนสองแสนสามแสนพู้นแหละ
อืม ระดับสามแสน
ข้อยว่าถูกอยู่แต่ว่าหากบ่มีเงินซื้อ
ถูกอยู่แต่ว่ามันเป็นดิน อ่า ในเนาะ
เออ
เป็นดินในเด้
มันบ่แม่นมันบ่ไปทาง
แม่น
บัดหลายปีก็พู้นแหละผู้ใดบ่มีเดินก็มาซื้ออยู่นี่ก็เป็นหมู่บ้าน
แม่นแม่น
โอ้ยมันก็หมู่บ้านหนึ่งอันนี้ก็ดิ
จัดสรร
หั้นก็ลงมือมื้อนี้เนาะ
แม่นแหละขุดมาจาก
อืม
ที่ว่าจะอยู่พุ่นแหละ
อื
เออ
อยู่ลุงว่าพุ่นบัดมาก่อนเขา
ม โดย
มาแต่เจ็ดโมงปลาย
โอ้ มาก่อนบ่
มาก่อน
<laughs> ก็เลย
เขาโทรหาก็บ่ติด
ก็เลยเฮ็ดเวียกก่อน
เออ
โอ
มาแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่พุ่นแล้วเพิ่นให้ขุดพุ่น
้เออ โดย
มื้ออื่นจักแหละมื้ออื่นจักสิอยู่พุ่นบ่จักสิมาพี่แหละทางเบิ่ง
เบิ่นก็ไปขุดพุ้นอีกบ่
บ่เฮ็ดหัว
เออเฮ็ดรั้ว
อืม อือ
ใครอยู่ดอกเนาะพวกเพิ่นก็เอาแพตังขัง
แม่น ขุดก็ห่มอยู่เนาะ ไคกว่าตากแดดเดะนี่ <laughs> ป๊า จักเม็ดนี่สร้างลงไปฮอดจักเม็ดจั่งสิยา
โอ้ขุดท่อ
โอ
สองเมตรสองเมตรพุ่นแหละ
้ ถือว่าสองเม็ดเนาะ
อืม
สองท่อลงไปเป็น
อีกเมตรหนึ่ง
เป็นสี่นะ รวมเบิดเนาะ อืม
เพื่ออะไรไข่ย่อยเพิ่นก็ได้เนาะ
อืมมันแดด
แม่น
เพื่อสิได้เงินได้ทองบ่แม่นง่ายพี่
มันร้อนมันอ้าว
โอ
น้องเอ้ย้
โอ้ย
ย
ว่า
ความลำบาก การหาเงิน
อืม
บ่หาบัดบ่มีใช้มีจ่าย
เออน่ะ
บ่ว่าไผเนาะพอช่าง
นั่นน่ะ
เออ หาเพื่อความอยู่รอด
ผู้เพิ่นหาง่ายหาง่ายแท้ๆเนาะ
อืม ง่ายก็ง่าย
แม่น
อืม
บุญไผบุญมันคือว่าหั้นแหละ
แม
เพื่อบ่ออกก็ได้เงินแหละ
่นแม่น
<laughs>
บุญไผบุญมัน
แข่งขันกันบ่ได้
แม่นแม่น
นี่นะ
ว่าเพิ่นว่าโตเนาะเราก็คือกันเนาะสาวนวล
นั่นแหละ
แม่นแม่น ไป ข้อยก็ไปเบิ่งทางนั้นก่อน คือเสียงแซวแซวอยู่ทางนั้น โอ้ พู้ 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 อ้าโต ทักทายก่อนยังบ่ได้ไปหาทางน้องเมย์เพิ่นซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นมาหยังเด้พู้นเนาะ
คุณน้อย
อื
ตัวก็ปิ้นไปพูดรถแม่ค่ะ
ม
สบายดี ขันโฆษณา เว้าไปนำนี่
ทักทายน้องเมย์ก่อน
พูดพูด ลงมาพี่
โอ้ย
อ๋อ
เมาเห็นผู้สาวแล้วกันสลงสเลงมาจักดอกอันนี้
เปลี่ยนกัน
สบายดี สบายดี
โดยสบาย
อ่ามาทักทายน้องเมย์เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
สบายดีเด้อทางนี้เด้อ
โดยสบายดีเด้อขันโฆษณาก่อนเด้อสนวน
อ่า โดยโดยตามสบาย
สบายดีเด้อลูกชายกลับมาหรือว่ามาเป็นมือกล้องให้แม่นี่
อ่า
อ่ะโดยโดยสบายด
สบายดีนะ
อ
ี
พี่น้องเอ้ย
ขออืนุญาตขันโฆษณาแป๊บหนึ่ง
ม
โอ้ยขาดรถ
โดยโดยตามสบายเด้อ เป็นจังได้คือว่าพากันมาพี่ลมหัวกุดผัดมากินนี่ปะจ๊ะ
อ่า คืองามแท้นี่
เฮงเฮงกินนี่ลมหัวกุด
อ๋อแห้งบ่ลมทางนี้
แม่นเอ้ยเนาะ
สั่งบล็อกมาเพิ่มบ่
บ่มีเลยดิ โดยแม่นแล้ว
จกเลยนี่อืมจักก้อนนี่
หืมหยังก็
ห้าร้อย
จกไป
จก
ร้อยก้อน
ฮะ
เอาจกนี่
จกจกหาหยังอะน่ะ
จกหาเงิน
โอ้ยย่องเพิ่นงามเลยจกหาเงินเนาะเด้
จก จกหาเงินว่าล่ะ เจ้าจกหาเงินเจ้าต้องจกถงสาวนวล
แม่น อืมบ่มีเด้สาวนวลบัดนี้ก็ได้บ่มีฮอดเงินเด้นี่
ฮะ แม่นบ่
แม่นได้เว้าความจริง
ปกตินี่ธงเจ้าบ่ขาดนะสาวนวล
เอ้าคือว่าซั่นน่ะ
จะตัวข่อย
มีแต่ไว้กัน
มี
นี่
สั่นบ่
อยู่แต่ว่าบ่ได้โดย
นี่ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อน
โอ้ทางน้องไม้ก็ได้
ขายดีแท้บ่ห่านเจ้า
ฮ้อนบ่ล่ะ
คันว่าน้ำหวานนี่คือสิแซ่บเนาะ
อืมบ่ยังต้มแกงหยังพู้นน่ะยังยังเหลืออยู่นี่อยากเด้อยากข้าวเด
ยัดมาจนบ่ทัน แต่เก่าเพิ่นมาสอ้งมื้อนี้มาสี่
โดย เชิญตามสบาย
บัดมื้อนั้นน่ะมาหลายผัดมาหน่อยคน
<laughs> บ่ยังกินแก้มเจ้าน่ะ
โอ้แล้วหัวข่อยเข้ามานี่
หมดกัดบ่
อ้า
เด้หมดกัด
วเด้อเราหัวมาให้บ่ คือใจดีแท้
ยุงติ
นี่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 แอหมดกัดบ่
ยุง
แม่น
โอ้คือแดดคักแดดแน่แท้เนาะ น้ำเย็นอยู่กระติกเด้อ
ทางสร้างเพิ่นก็กำลังเอาบล็อกเอาหยังลงเนาะพี่น้องโอ้โต เพิ่มเติมมาอีก ก็มีลักครัวอีกเนาะ
ห้าร้อยว่า
อื อโต ไวอีหลีดอกเพิ่นก็ได้
ร้อยปลายปลายแล้วนะมาแถมบ่ แต่ว่าเอาปลายมาแถม ก็ดีแล้วสนดอก
เอามาเพิ่มแม่กัน ไว้ขนาด
มืออาชีพเนาะ ปุบปับปุบปับ
ต้องห่วงว่ะเป็นผู้สาวหลายแฮงไว
<laughs>
ไปเด้อน้ำเย็นอยู่เพิ่นเด้ออยู่กะติกเด้อ
ทางอ้ายเพิ่นนี่คือม่วนแดดเนาะบ่ใส่หมวกใส่กุ๊ก
นี่ ไปเอามามาสู่นี่ เมื่อพวกมันอีกก็เดินตั้งเพิ่นเมื่อวานนี่ เดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
จะลายคืองามแท้ เออยกผิดคนแล้วบัดนี้ สาวลาย
จกเงินเด้อเด้อชุมเจ้าเด้อ
แล้วเพิ่นย่องสาวลายเพิ่นบ่ได้จกแล้ว
<laughs>
เอาบ่ชื่อจักว่างามบ่จ้ะ
หลายคู่หลายคนมาเยี่ยมมายามทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
นี่ก็จำได้อยู่เลยเนาะ
การเรื่องนึงเนาะ
ข่อยเอิ้นน้องมีน้องไม้
อ่าสี่คน ปุบปับปุบปับ ไวดี
งานด้วยกัน สาวนวลเด้แดดคักเนาะ
โดยข้อยอยู่โฮมได้ข้อยได้ข้อยฉลาดเด้ข้อยบ่อยู่แดดเด้
แม่นล่ะบ่ สละแล้วบ่เจ้า
ฉลาดแล้ว
มีแต่ข่อยนี่สละน้อยเนาะซั้นเนาะ
โดยสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs>
มาแต่ทางใดเจ้าน่ะข่อยมาท่าตั้งแต่เช้า
โอ้ต้นกกกะทัน
อ๋อได้จักหน่วยอยู่บ่มาต้อนข่อย
โอ้ยได้ บ่ได้จักหน่วยมื้อนี้บ่ไหวเด้
คือบ่หามาต้อนข่อยจักหน่วยแหน่
เพราะว่าสิตีกลับแหละ รถมันบ่นั่นน่ะก็เลยว่าเออเข้ามาก่อนว่า
หาเพื่อ อืม
ทางน้องเพิ่นทักหาว่าเราออกดินใหม่เด้อเพิ่นน่ะ อ้าเดี๋ยวตามไปว่ะ
ใกล้สิเบิดแล้วแหละเนาะ
อืม
โอ้ยร้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย ฝนฝนลงเบิดก่อนจั่งว่ากันอีก
แม่นๆ โอ้ทางนั้นพ่อพี่น้องเอ้ยได้เกิดทางสาวนวลก็สิ ย่างไปหาทางพู้ บ่าวพัดเพิ่นเนาะ อ้าเพิ่นมาเบิ่งเรือนงามเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิย่างเลาะๆเบิ่งเรือนน้องเมย์น้องไม้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ วานนี้ก็ทางสนก็บ่ได้มาพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ก็ เดินทางมาเนาะก็สิรอบบ่ายๆแหน่พ่อพี่น้อง โอ้ส่องๆเบิ่งก่อนเนาะ ห้องอยู่ห้องนอนทาง อ่าบ้านน้องเมย์น้องไม้ อืมให้พี่น้องเอ้ยงามอดีหรอนี่ อืม สองห้องเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ อ่าสระเนาะ แล้วก็ก่อห้องน้ำ ทางนี้เนาะ ถือว่าทาง อ่าสร้างเพิ่นก็เฮ็ดแบบ รวดเร็วพ่อพี่น้องเอ้ยสม่ำเสมอเนาะ อ่า
แน่เริ่มแล้ว
ครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้ได้ไหม แม่นเรียบร้อย
อืมเจ้าพี่น้องเอ้ยแดดแรงเนาะอากาศก็ร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้แดดแสงแดดเนาะ บ่มีลมมีหยังสงัดอิงติ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเอา โอ้ยเรียกกันเบิดเลยกูกัน เอ๋
ไม่ไม่ได้มันรักอ่ะ
กูมันกูอยากจะจับกู
เยอะหรอวะ
จับ จับกูกันนะจับกูกันเลย จับไฟสิฟ้ามาฟ้าไปเห็นแบบนี้เลย
บอกไม่แปลงดีดู
นั่นเนี่ย
อ้าว
โอ้ยได้ทางนี้เรื่องเลยดิ
ทุกหมดเลย
เออ
ตากแดดมาเลยดิ
แต่งใหม่แต่งใหม่อยู่
เออ อารมณ์แบบนั้นแหละพอดี เมาแห้งเอาไว้เนี่ย
อยากตั้งท่านแค่ไม่น้อยนะ
ไม่ล่มไม่คนล่มอยู่ดอก ก็บางคนคือก็สิล่ม
ขายหน้าขายตาพัด
<laughs>
มันแดดเนาะ
ไว้
ผมว่าเราไปถึง
ไหวเทิงไหวเทิง
เต้าเต้าวะเต้าวะ
เอาเขาจะส่งแต่ว่างแฟนกันเรา
มีแต่พี่น้องสารวัตรซ้ำเนาะ สารวัตรผู้ใดนี่ เจ้าบ่ถามชื่อถามเสียงเพิ่นแน่ <laughs> บ่ข้อยก็ฟังเสียงปากซื่อข้อยก็ได้ จักสิแม่นได้บ่แหละจักว่าเว้าผิดบ่จัก <laughs> อืม โอ้เรียบร้อยพ่อพี่น้อง
เอิ้นลูกสาวมาให้ในบ้านนะ
โดยโดย อืมโดดน้ำเพิ่นง่ายเลยพ่อพี่น้องเอ้ย หลังจากเพิ่นเอาดินเอาบล็อกลงเนาะ โอ้เออ ทางสาวบุญก็กำลังเอาเงินน้องหยังมอบให้ทางเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
มันจะเป็นวิธีเหตุเนาะพี่น้องก้อนข้างหลังเนาะ
อืม อ่ะทางสนองก็สิมาเบิ่งทาง น้องเมน้องไม้ เฮ็ดหยังน้อ โอ้ปาโต ทางน้องเมซอยสร้างบ่มื้อนี้ โอ้ทางชวนน้องไม้ก็เพิ่นก็นั่งเบิ่งเอื้อยเฮ็ดอยู่อันนี้สูตรแบบใดเด้ว่าซั่น อ่า <laughs> โอ้ ระวังอันชวนใจตัวเองเด้เอ้ย <laughs> อืม คักบ่น้องเมย์ โอ้ อ่อนบ่ เออ ดินอ่อนเนาะ
คือมันบ่มีดินแห่เนาะ มีแต่ทรายแบบ
อืม ดินทรายดินอ่อน
ดินอันนี้มันก็ขุดง่ายเดะเนาะ ก็ยังดีแต่ว่าขุดลงไปแล้วมันบ่มีน้ำเนาะ
เหือย่อยเหือย่างน้องเมย์ก็ได้
อืม ทางน้องบิ้งเด้บ่ลงช่วยเอื้อยบ่นาง หึ ขุดบ่เป็นบ่เจ้าน่ะ
ได้
ขุดเป็นแต่ว่านางเบิ่งเอื้อยซะก่อน
อืม อืม เปลี่ยนเวรกันบ่
แม่นเปลี่ยนคิวกัน อ่าระวังเด้อเว้ย <laughs> กี่ดินกวบัว <laughs> เออเมื่อยก็พักก่อนล่ะเอ้ย บ่
อืม
สิฮอดสิฮอดบ่อน้ำบ่
ไปให้สุดคือเพชรเซิงแหน่เนาะ
ฮะ อืม
เพิ่นก็เอาเป็นทีละชั้นทีละชั้นลงเนาะ
อ่านทางก้นเจ้ามันไหลลงมาเนี่ยหั่น <laughs>
วีบ่ฮอดเนาะ
เออ
สิไปไกลๆพู้นเข้าผาพู้น
อืมน้องเมย์เพิ่นซอยสร้างมานี่โอ้
เป็นจั่งใดซะทางลุง โอเคบ่ลูกหลานขุดช่วยจั่งซี้
อืม
<laughs>
บ่ได้นั่งเซาเมื่อยเนาะ
บ่ได้ทำเลย
พอคนเฒ่าได้หายใจพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็ขุดคนเดียวบ่ลุง
อืม
อืม เท่าใดเพิ่นจ้างนี่
จักแหล้วมันเฮ็ดมันรวมเบิด
ตีรวมเด้แม่น
อ๋อมันรวมเบิด อ๋อ รวมกับเรือน
อืม
อืม นึกว่าขุดแยก
บ่
อืม เพิ่นบ่ได้เมื่อย เพิ่นแบบสุดย
อืมแล้วก็สิมาละ
อ๋อ เรือนว่าพัดนั่นบ่
อืม
แต่ว่า
ทางนั้นทางนั้นสามคนบ่มื้อนี้
ครับ
ทั้งเบิดนี่ช่างมีจักคนบ่ลุง
อ๋อ
ห้าคน
โอ้ ห้าคน อืม ก็ได้เงินหลายเดะเนาะ สามหลัง
น้องเมย์ขุดลงไปขุดละปานนี้ลงไปจักหน่อยมีให้ให้ทองให้เงินเด้ห่ะ
<laughs> ขึ้นลงไปแฮ่งจะขากขึ้นมาบ่ได้นะบัดนี้
<laughs> บ่ผู้หาไม้หยังนี่น้องเมย์นี่ โอ้หอมกลิ่นตวดๆนี่สีแดงๆคือสิเป็นยาแท้นี่
โอ้ ง่ายเนาะดินอ่อนปกติต้องใช้จกเนาะขุด แต่ว่านี่ใช้ส้วนส้วนเอา
อืม
คือทางนี้ดินงามเนาะลุง
แม่น
บ่มีดินแร่มีแต่ดินทราย
ใช่มันก็เป็นดินดากแท้
คักแฮงอะดีนี่คักกว่าดินทางบ้านเรา
อืม
สาวนวลบ่ขึ้นจากโตนลงน้ำสร้างแหน่บ่
บ่ได้ข้อยสะม้อยอยู่เด้
บ่
แม่น
จะม้อยอยู่ติ
ข้อยสะม้อยอยู่เด้มื้อนี้
โด ข้อยคิดว่าเจ้าอยากโตนน่ะข้อยสิถือกล้องให้
เอ้าคือว่าจั่งซั้นน่ะ
เอ้าข้อยอยากให้เจ้าลองลงน้ำสร้างเนาะ
โอ้ยบ่ได้โลดถ้าข้อยลงนี่ข้อยขึ้นบ่ได้
เอ้า เพิ่นเอิ้นว่าตั๋วอุกเชียงเมียงลงน้ำสร้าง
บ่โอ
เจ้าเคยตั๋วอยู่บ่เพิ่นเว้า
้ บ่แล้วเฮ้ยบ่เคยตั๋วไผเดะ
บ่ เคยแต่ตั๋วขึ้นบ่
แม่น แม่นเอ้าจักหน่อยถมเสียมเจ้าของเด้ออีหล่ะ
หาเสียงบ่เห็นแน่เนาะ
เสียมซื่อ
อัน มายเอ้ย
โอ้คักๆๆ
รดผักรดหญ้าแล้วบ่ลูก
เอาน้ำพักนะ
<laughs> อืม
ข้ามไปบ่ได้แล้วอ่ะ
เอาแล้วนะเสือน่ะมึงจับเกาะจักบาทแน่
เลิกตามสบายกินหมักมีน้อยบ่
อันน่ะมึงเกาะเกาะแน่จักบาทเสืองามค่ะ
แล้วหมักมีน้อยสบายดีเด้อสาวบัวลืม โอ้ยตะกี้ว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปจังเนาะ ฮะ
เบิดเบิดอันนั้นเด้อจังขึ้นมาเด้อน้องไม้อันน้องน้องเมย์บ่ลืมชื่อ
<laughs>
ดำแน่ข่อยดำบ่แห้งเลย
ตลอดเลย คือแบบมันติดปากอยู่เอิ้นน้องมีน้องไม้หั้นนะ
บ่ได้ย่านดำ
อืมแม่น
เพราะว่ามีเด็กมีเด็กน้อยอยู่นำบ้านเขาแบบชื่อไม้ชื่อเมย์แล้วคุ้นชื่อนี้นะถ้าจริงจะไม้นั่นน้องไม้น้องบิ้งเนาะ
มื้อนี่ก็ดำไปเบิด
รากไม้นี่มันมาแต่ไสรากไม้คือเราขุดลึกขนาดนี้
หากไม้นั่นนี่แหละหากไม้
บ่
คือแบบเป็นรากไม้
นี่แหละ
เออ
ใหญ่เด้แบบมัน
บ่หากไม้น้อยนี่แหละ
แต่ว่ามันลงลึกเนาะ
อืมมันลงแล้ว
จั่งพอแบบเวลาเราก่นนี่จั่งบ่เบิดจักเทื่อเนาะ
อืม
หากมันหากแก้วมัน
ก็พอเพิ่นสร้างนาจั่งบ่เบิดจักเทื่อเวลาเราใส่
แม
รถ่บุกเบิก
นแม่น
เก่งขนาดอีหล่าเอ้ย ป๊า
ใกล้แล้วเดะนี่ใกล้แล้วเดะเบิ่งนี่
ใจฝันจะเป็นจริงแล้วได้นี่เจ้าคือบ่ชวนเอาน้ำตีนเจ้าก็เออเอาน้ำตีนน่ะเอาไว้ง่อยขึ้นบ่
<laughs> ขุดลงได้ยันขึ้นบ่ได้บาดนี้
ข้อยน่ะว่าเพิ่นจ่งไว้หยังเนาะบ่ได้สังเกตคิดว่า ข้อยลืมเอะใจเดะว่าแท้จริงเพิ่นไว้เวลาขึ้นน่ะมันขึ้นง่ายเนาะ ข้อยบ่เข้าใจว่าไปจ่งไว้หยังข้อยว่าเนาะ
อื้อฮือ
ชวนไปชวนไปบ่บ่น้ำตีนบัด บ่ชวนจักเทื่อ ดินก็เป็นดินแบบ มีแต่ดินทรายพี่น้องเอ้ยชวนก็ง่ายถ้าว่าสมมุติว่าเราปะไว้เลยนี่
ดินทรายดินงาม
กบเขียดได้สิลงมาอยู่เนาะคันว่าเอาส่ำนี้นี่
เออ
เพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะถ้าเป็นดินแร่มันสิบ่ลงเนาะลุง
อืม ลงเบิดนั่นแหละ
อืม ทางสาวบัวคำเพิ่นก็นั่งลมนำ
แม่นเสียงแจ้วแจ้วอยู่มาทางนี้
แม่น้องหมวย เสียงแว่วๆมาทางนี้พี่น้องเอ้ยสาวบัวคำเพิ่น ทางน้องไม้เพิ่นก็รด รดกกข่า กกข่ากับกกอ้อยบ่อันน่ะ
ต้นข่าเบิดเซาะเบิดเลย
อืม มีแต่ปลูกเครื่องอยู่ของฟังเนาะเครื่องครัวเป็น หัวข่าหัวสิไคร้ใบมะกรูดเนาะจั่งบ่ต้องซื้อ
อืม
เมื่อยแล้วล่ะอ้าว
เมื่อยแล้วก็ขึ้น
เมื่อยก็ขึ้นมา เออ
อะฉะนั้นลุงเพิ่นก็ดีใจเนาะลงไปซอยเอ้าระวังเด้อขาฉีกเด้อห่ะ
ขึ้นได้อยู่บ่เด้อ้าวอ้าว
เอ้า อึบ
บาดนี้
หนึ่งสอง เออ
ลอยแล้วลอยแล้ว <laughs>
คันคันขึ้นบ่ได้นี่สิลงไปให้เจ้าเหยียบขึ้น
ลอยขาแล้วว่าน้องมีว่า อ้าวโต ได้หลายเติบเนาะ ซอยพ่อช่างพอ
ได้หลายถังเติบเนาะ
คือว่าสิพอได้ตินี่บ่
ยัง
ยังบ่
เพิ่นว่าหาก็ได้เม็ดครึ่งมื้อนี้เพราะว่าเอาสองเม็ด
อืม มันก็ได้เม็ดกว่าๆ อืม
พุ่นละหนึ่งเมตรแปดสิบพุ่นละ
ถือว่าให้หัวมันพ้นขึ้นมาแน่แม่นบ่
อืม
โอ้
สามท่อเด้
อืมสามท่อ
ถือ
สามท่อเดียวมัน
ถือว่าหกเนาะ รวมหมดเนาะ อืม อืม เอ้า จักหน่อยก็แล้วล่ะ อดเอา
อืม
เทื่อตอนแลงก็อาจสิได้เฮ็ดหลายกว่านี้เนาะ
<laughs> แม่นอาจสิแล้วพักผ่อนซะก่อน
อืมจังว่าทั้งเบิ่ง
พ่อช่างเอ้ย เราเมื่อยก็อดเอา
คันว่าย้านี่จักโมงยานี่ ยาเฮ็ด
สี่ห้าโมงหมด
อืม แต่ว่าตอนเช้านี่มานี่ประมาณแปดโมงเนาะ
แปดโมง
อืม
เทื่อก็อยู่บ้านผมแปดโมงแต่ว่าออกมา
แล้วแต่อารมณ์มื้อใดเมื่อยแรงก็ออกมาสายบ่
เนาะ อืม
<laughs>
มาเจ้าท่าเขาเขาท่าเจ้าก็ไป
แม่นแม่น
แต่ว่าเพื่อรวมตัวกันได้เฮ็ดเวียกนี่จักโมง
ตั้งแต่แปดโมงเจ็ดโมง
เพื่อคนครบเนาะ
อืม
สมมุติว่าเรามาเช้า
ก็มาไผมามันนั่นแหละ
โอ้ ต่างคนต่างมา
ต่างคน
เอ้า บ่ได้อยู่บ้านเดียวกันบ่
บอก
โอ
จัก้บ้านร่วมกันสร้างน่ะ
มีแต่ข่อยผู้เดียวแล้วอยู่ในก้ามีแต่บ้านเดียว
อ๋อ
อืมอือ
บ้านใดอะ
มึงว่า
มึงวะ อืม
เดี๋ยวเขาเขามาชูเขาทั้งมึงว่าพี่
โอ้ โดยโดย มาเยี่ยมมายามเพิ่นบัดนี้ก็เห็นขุดอันนั้นแหละเนาะ หัวส้วมหรือว่าหัวเก็บ อ่า
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ อ่า ใกล้สิแล้วแล้วล่ะเนาะ เริ่มเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย อันนี้ก็คือสิก่อปิดบ่หรือว่าแนวใดทางนี้
เออก็ปิดเลย
ปิดเนาะ อย่านึกว่าเพิ่นใส่ตะเนาะตะนางเอา
เพิ่นใส่ปล่องเยี่ยมแค่ทางนี้เนาะ
มันตัวนี้มันอันนี้มัน มันห้องน้ำอยู่ข้างในนะ
โอ้ โอ้ ๆ ตอนนี้อาจสิเป็นเรือนครัวเพิ่น
ตัวนี้ก่อตัวนี้ขึ้นแล้วก็ใจนั่นเขาก็ก่อขันแบบนี้
โอ้ งามเฮ็ดแบบนี้ก็เนาะ
ก่อขันนอกเออขั้วก็อยู่ในหลังนี้แหละ
แบบว่าเราเข้า เราเหลียวเบิ่งข้างนอกนี่บ่รู้เลยว่ามันมีห้องน้ำบ่
อ๋อบ่อนนี้สิเฮ็ดห้องน้ำ
หรือว่ามันมีเรือนครัวบ่เนาะ
ห้องน้ำได้เห็ดแบบไว้ไว้อย่างเลย
แบบรวดเดียวกันเลย อืม อือ
ตัวนี้กับประตูออกมาไปเลยมาใส่ตรงนี้หรือว่าเห็ดเรือนครัวอยู่นี่ก็ได้เนี่ย
โดย มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามทางน้องเมย์รอบบ่ายๆพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่ะ จั่งใดสิกลับปะแล้วล่ะพ่อช่างเอ้ยบาดนี้
อ้าวขอบขอบใจหลายๆอ่ะ
โดยโดย
ขอบอก
โชค
สบายด
ขอบใจหลายๆเด้อที่เสียสละเวลาอันมีค่ามา
ดีโชคดีโชคีดี
โดย
นั่งโอ้
โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็เข้ามาหาทางน้องเมย์น้องไม้ตอนช่วงบ่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากเด้อว่าทุกๆคนไปก่อน ไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจหรือว่าทำคลิปลงไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยอาจังในคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี